เดินทางไกลเกิน
เดินทางตกปลากดครับวันนี้เราไปแม่น้ำน้อยครับน่าจะถึงประมาณสักทุ่มหนึ่งหรือสองทุ่มครับลองแนวกลางคืนบ้างครับรอบนี้ สมัยก่อนแนวกลางวันมาครับบางปะอินแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงครึ่งนะครับใกล้จะถึงหมายแล้วครับ
สวนสวน
โอ้โหดู โอ้โห พี่เขาขับสวนมาเลยโอ้ยสัตว์ ครับมาถึงที่หมายแล้วครับวันนี้ นี่ครับใต้สะพานแม่น้ำน้อยมืดนะครับไม่มีไฟโอ้ยลืมเยอะเลยครับดูบรรยากาศ นี่น้ำขึ้นเต็มตลิ่งเลยครับนี่ โอ้โหมีปลาเล็กปลาอะไรโอ้ปลาเล็กเต็มเลยครับนี่ โอ้ปลาเล็กเต็มฝั่งเลยครับนี่ เนี่ยดูครับนี่ปลาเล็กเต็มเลย โอ้โหนี่ช่างอาร์ตลงมือแล้วครับ นี่ก้าวแรกครับเดี๋ยวผมให้ช่างอาร์ตลงมือก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมค่อยลงมือต่อ นี่ครับ เหยื่อยังไม่ละลายเลยครับ เครื่องใส่หัวหมามีน็อกครับ <laughs> วันนี้เพื่อนก็ไปเปรียบไก่ชนเรามาเนี่ยเทสตกปลา ให้ให้ช่างอาร์ตก่อนครับทีมงานชายกกไม่เสียบมาเหมือนเดิม วันนี้ไม่น่าพลาดนะครับวันนี้ ไม่ไม่ไม่ต้องไกลช่างอาร์ตนี่แถวๆนี้พอ นี่แถวๆนี้ครับ อีต่อตอนนี้มันพลิกมาเนี่ยนิดเดียว สักสามเมตรเนี่ย เออประมาณนั้นครับนี่ ไปเยอะกว่านั้นตอเพียบครับนี่ให้ช่างอาร์ตลองก่อนนะครับ ไปทางนี้นะครับ แต่ผมว่าไม่น่าพลาดนะครับ จับคันนะครับ อุ้ยจากที่ที่ผมลงวันนั้นโหมีคนมาเยอะนะผมว่าเนี่ยดูดิครับ นี่มีตอมีอะไรมีหลักไม้เต็มเลย แต่นี้ไฟไม่มีเครื่องมือไม่ค่อยพร้อมครับ หรือว่าเลยเลยเลยนี่ไปก็ได้นะทางนี้เลยไฟไปมุมเนี้ยหน่อยนึง โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะลงแล้วครับเดี๋ยวผมลงไม้ก่อน เดี๋ยวให้ช่างอาร์ตลงก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมลงตามนะครับรอบนี้ แต่ถ้ามาดูปลาเล็กตามริมตลิ่งโอ้โหเยอะมาก โอ้โหบรรยากาศใต้สะพานมืดๆเลยเนี่ยครับ ตามสะพานมันมีไฟนะมันมีไฟแต่มันไม่ติดครับติดติดดับดับไอ้ข้างหลังก็ติดติดดับดับของฝั่งนู้น นี่ปีนข้ามกำแพงสูงมา นี่ จบจบครับ จบครับวันนี้เกมครับเกมเกมเกมโอ้โหไม่เข้าเลยครับวันนี้แต่ผมว่าไม่น่าพลาดนะครับวันนี้ แต่ผมว่าไม่น่าพลาดนะครับวันนี้ สงสัยผ้าเช็ดมือเรามีกลิ่นคาราไมาย เรียบร้อยครับเดี๋ยวสู้ ศึกใหม่แต่ปลาขึ้นนะครับเต็มเลยนะเดี๋ยวผมไปดู นี่เต็มเลยครับนี่ ปลาเล็กปลาใหญ่ มาเต็มเลยดู ปลาทรงปลาซิว เอาครับไปเดี๋ยวไปกินลาบไปกินลาบผมพาไปกินลาบ วันนี้เราแพ้ครับวันนี้เราแพ้ ไปครับดูกำแพงที่จะข้ามครับโอ้โหอุปสรรควันนี้มันช่างเยอะเสียเหลือเกิน ไม่ใช่น้อยๆครับนี่ประมาณสัก โอ้เมตรแปดสิบได้นะครับกำแพงเนี่ย นี่ให้ช่างอาร์ตข้ามก่อนครับดูดูดูครับ ลงทุนนะครับเนี่ยมาไม่ใช่ไม่ลงทุนลงทุนลงแรง แก้มน้องแดงนั้นแดงกว่าใครอ๋อ <laughs> ดูผมจะขึ้นได้หรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวผมยกให้ครับได้ไหม โอเคข้ามไปแล้วครับ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้โอ้มือ เนี่ยโหน้ำใสมากเลย ไม่ใช่ทีมงานเราไม่เหม็นเราไม่มา <laughs> มาครับโอเคกลับหากินข้าววันนี้ สุดๆครับสุดๆ